ชงชงชงยังไงแต่แตก
สวัสดีครับผม อันนี้เป็นวันซ้อมนะ
เป้เป้บอกเก่งเก่ง
<laughs> นี่เจ้าเป้นะนานๆเข้าสนามทีนึง นะชงสวยๆมันเตะออก นี่เจ้านัทก็มาครับผมมาแล้วนะ นี่สำหรับเจ้านัทนุ่นเจ้าแซม ถามไอ้แซมมันเตะเท่าไหร่วะแพ้นั้นอ่ะ แพ้ไอ้หนิงกับไอ้เต้ยอ่ะเตะเท่าไหร่ จะลองถามมันดูดิ เขาไม่ได้ลงราคาแต่สู้ยากมาก สู้ยากอะไรแหละเพราะไอ้ลูกไปชงตะกร้อไม่ได้ไง ถูกไหม ไอ้ลูกมันชงไม่ได้ชงตะกร้อไม่ได้9-8ครับผม
กำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้น เป้เป้กำลังจะขึ้นนะ กำลังจะขึ้นเลยน่ะกำลังจะขึ้นเลยน่ะ
เต็มรอบแล้วเมื่อกี้
กำลังจะขึ้นเลยน่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ ใครอยากซ้อมเข้ามาได้นะสนามน้องลีครับผม